เขาเรียกว่าไม่ได้พาเที่ยวนะ วันนี้มานะคะแนะนำเป็น hand cream ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel 2นะคะในช่วงชีวิต 5G ในปัจจุบันค่ะ เห็น วัตถุข้างหน้าไหมคะ วันนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้พาเที่ยวนะ วันนี้มานะคะแนะนำเป็น hand cream ค่ะนะคะเขาเรียกว่า รุ่นพกพานะคะก็คือในกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่เขาเรียกว่า 4 กลิ่นให้เลือกนะคะแต่ว่าไอ hand cream เนี่ยนะคะที่เราจะมาแนะนำได้ก็คือมันจะมีความแตกต่างจากตัวอื่นสักนิดนึงเนื่องจากว่ามันทำมาจากธรรมชาติและก็มีทั้งหมด 4 กลิ่นเนาะนอกเหนือจากที่จะทำให้เรามือนุ่มแล้ว มันยังทำให้เราเล็บเราแข็งแรงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าคุณภาพเยี่ยมของบริษัทอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ก็คือเป็นของ atomy เนาะเป็น hand เป็นเขาเรียกว่าแบบพกพาไปไหนได้สะดวกนะคะแต่ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเราได้ เพราะเรามีทั้งอะไรคะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็มีทั้งเบอร์ไลน์นะคะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ